ที่ดินผืนนี้บอกขายมาหลายปี
ค่ะ
แต่ขายไม่ได้นะทั้งที่สวยมากเลยและก็
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่แพง
ไม่แพงด้วยฮะ
ค่ะ
เป็นเพราะ
เป็นเพราะอะไร
อะไร
พันธุสุภะ
ค่ะ
พันธุสุภะมันต้องมีเรื่องของเจ้าที่มาเกี่ยวข้องแล้วล่ะ
เจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
นะผมมีของดีจะมาแนะนำครับสำหรับคนที่
อุ๊ยอยากรู้
ขายที่ไม่ออกนะฮะ
<chuckles>
ค่ะดิฉันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ขายที่
ขอฟังเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จะมียันอยู่อันหนึ่งนะเขาเรียกว่ามหาบุรุษ8จำพวกนะฮะเราเคยพูดในรายการ
ว้า ว
นะครับผมตะกรุดมหาบุรุษ8จำพวก
ค่ะ
สำหรับใช้ในกรณีที่ขายที่ไม่ได้
ค่ะ
ห้องเช่าปล่อยไม่ออก
อืม
อพาร์ตเมนต์ไม่มีคนมาเช่า
ว้าว
ที่เป็นต้นตำรับคิดค้นขึ้นมาเนี่ยคือ ครูบาศรีวิชัย
อืมค่ะ
นะครับแล้วท่านเนี่ยก็เอาไปฝังไว้
ค่ะ
ตามวัดต่างๆ
ค่ะ
แทบทุกวัดเลยนะจะมียันเนี่ยฝังอยู่แต่เราไม่เห็นหรอกเพราะว่า
ค่ะ
เขาก็ฟังไง
เขาจะ ก่อทับไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมถ้าวัดไหนไม่ค่อยมีคนมาทำบุญน่ะ ใช่อันเนี้ยได้ผล
อ๋อค่ะ
เขาใช้มาแต่โบราณนะครับผมฝากไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ